สวัสดีครับ เล่นกันหนัก เล่นกันใหญ่ ไม่ฟังเสียง ขอแค่เพียงเอาให้ได้ตามเป้าหวัง ไม่สนใจในระบบแค่ชอบชัง มันจะพังให้มันพังช่างหัวมัน ต่างฝ่ายต่างรู้เห็นรูรั่ว ต่างก็เห็นประเด็นชั่วสุดมหันต์ ไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่เท่าทันกัน ทุกๆเรื่องเลยผูกพันกันเป็นพวง ด้วยสันดานนักการเมืองเรื่องจึงวุ่น ไม่รู้บาปรู้บุญจนน่าห่วง คำสัญญาหมดทั้งมวลล้วนหลอกลวง วันเวลาเมื่อเลยล่วงก็ล่วงเลย การเมืองไทยตลาดวายไร้คนซื้อ คงต้องรื้อสร้างกันใหม่ได้ไหมเอ่ย ไอ้ที่แล้วแล้วไปให้ผ่านเลย ให้มันจบและลงเอยลบภาพเดิม ประชาธิปไตยใบใหม่ใส่ให้ครบ เรื่องเลวร้ายให้มันจบดีให้ดีให้เริ่ม อันใดที่เหมาะสมขอให้เติม ระบบเก่าแบบเดิมๆให้ตัดทิ้ง ประชาชนคนไทยใช้สิทธิเสียง ก็หวังเพียงเห็นสภาหน้าเกรงกลิ่ง และหวังว่าจะได้คนที่กล้าจริง พูดจริงทำจริงและจริงใจ ครูเล็กลำปางวันละกรออนไลน์ นกมีขนคนมีพวก คำว่าพวกแปลได้ความว่าพอพึ่งพา วอไว้วางใจกอเกรงใจและให้เกียรติกันครับ